สงสัยวิธีการของการล้างจมูกนะครับว่า ขั้นตอนวิธีการเป็นอย่างไร คือวันนี้จะเล่าให้ฟังนะฮะว่าคือขั้นตอนเนี่ยทำคลิปไว้แล้วแต่ทีเนี้ยมีคนสงสัยว่าเดี๋ยวตอบคำถามนะหนึ่งล้างได้บ่อยแค่ไหนนะครับนะล้างได้บ่อยตามต้องการ เราจะล้างบ่อยแค่ไหนต่อวันก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ สองน้ำเกลือเนี่ยมันแสบไหมนะฮะน้ำเกลือไม่แสบทุกคนน้ำเกลือเป็น isotonic solution ซึ่งก็คือเขาทำมาเพื่อสำหรับที่จะฉีดเข้าร่างกายได้ โดยไม่แสบไม่เป็นไร คือความดันของน้ำเกลือเนี่ยมันเท่ากันกับร่างกาย เวลาเข้ามามันจะไม่แสบไม่เจ็บ ลองเทียบกับน้ำเปล่าได้ มันจะแสบกว่ากัน มันจะไม่เหมือนกันนะฮะสาม ตัวจุกล้างจมูกเนี่ยนะฮะจำเป็นแค่ไหนนะต้องบอกอย่างนี้ทุกคนคือมันเพิ่มความสะดวกสบายมาก จุกล้างจมูกเนี่ยเวลาเราสวมเข้าไปบริเวณปลาย syringe ใช่ไหมแล้วเวลาฉีดเนี่ยมันออกมาเป็นละอองฝอยเว้ยทุกคน มันก็จะสบายจมูกสบายตัว ยิ่งถ้าฉีดให้เด็กให้น้องนะ มันจะไม่ระคายเคืองมาก มันจะสบายตัว มันจะเป็นละอองฝอย แต่ถ้าใช้ syringe เลยมันจะพุ่ง มันก็จะตกใจ มันจะแบบเฮ้ยมีน้ำมากระแทกอะไรเงี้ย เท่านั้นไม่ได้มีความต่างอะไรตรงไหน แต่ว่าถ้าถามว่าใส่ดีกว่าไม่ใส่ไหมก็ลองใส่ดูก็จะรู้ว่ามัน work กว่า